จริงค่ะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยผมสามารถที่จะบางได้จากเหตุต่างๆได้มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วยทางกาย ภาวะทุพโภชนาการต่างๆ แต่สาเหตุจากกรรมพันธุ์และฮอร์โมนเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดได้บ่อยที่สุดค่ะ โดยที่โรคนี้เกิดได้ทั้งในเพศหญิง แล้วก็ในเพศชาย และเกิดได้ในทุกช่วงวัยค่ะ อาจจะเกิดตั้งแต่วัยรุ่นไปจนถึงวัยผู้ใหญ่ก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโอกาสเกิดความชุกในการเกิดเนี่ยยิ่งอายุมากขึ้นก็ยิ่งมีโอกาสเกิดมากขึ้นค่ะ โดยเพศชายนะคะก็อาจจะเริ่มจากการถอยร่นของไรผมข้างหน้าขึ้นไปสูงขึ้นเรื่อยๆ จุดที่บางต่อมาคือตรงบริเวณวงขวัญและแสกกลางตามลำดับค่ะ ซึ่งสำหรับในเพศหญิงเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันไป อาจจะมีการบางจากแสกก่อนนะคะ แสกก็อาจจะกว้างมากขึ้นเรื่อยๆได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้หญิงเนี่ยอาจจะเกิดจากเหตุอื่นนอกเหนือจากกรรมพันธุ์และฮอร์โมนก็ได้นะคะ เช่น บางคนอาจจะมีภาวะขาดธาตุเหล็ก ขาดโปรตีน หรืออาจจะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ต่ำลง ก็สามารถเป็นปัจจัยเสริมที่ทำให้ผมบางลงได้ค่ะ